คู่แรกของการแข่งขันในวันนี้ครับหัวหินวิทยาคมครับพบกับอิสลามวิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลครับ
ก็ยืนคุมโซนกันนะแต่ว่า
ไม่ค่อยขยับกันเท่าไหร่ครับ
ครับ การขยับตัวมันน้อยมากเอาแล้วครับ
อ้าวแล้วผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสินได้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับ
จะได้ลุ้นขึ้นนำในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกครับหัวหินเอาครับรัชตะ ซอยเท้ามาย่องย่องย่องแล้วโดดยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับ
ครับยิงลูกนี้เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับหัวหินวิทยาคมครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับหัวหินวิทยาคมครับเฉือนเอาชนะอิสลามวิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลไป1-0ครับ ก็ทำให้ หัวหินวิทยาคมครับ ผ่านเข้าสู่รอบ 64 ทีมสุดท้ายไปได้ครับ
เบญจมราชูทิศราชบุรีครับจะพบกับวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ้าวแล้วเสียบอลครับเบญจมาราชูทิศขึ้นมาตรงนี้2-3เป็น3คนจ่ายมาแล้วเล่นจังหวะนี้สวยงามครับแล้วก็ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับจากลูกยิงของตินภพพุ่มสวัยครับทุ่มมาตรงนี้บอลตกพื้นโอ้โห
เอาละครับ
ผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับแล้วมีโอกาสแล้วลูกนี้ครับตีเสมอได้สำเร็จครับวิสุทธรังสีครับสันติเสือผู้ครับวิสุทธรังสีครับ ดึงจังหวะสวยครับแล้วจะลองปั่นมาพุ่งและเรียบร้อยครับ 2-2-1 ไปเลยครับ
โอ้โหยิงลูกนี้
จังหวะไปบอลด้วยตัวเองครับธนพัฒน์แล้วไปแล้วลองยิงลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับวสิทธิพลแล้วจังหวะนี้แป้ไปกักกันเองครับกับกองหลังครับต้องเตะสกัดทิ้งออกไปก่อนครับโอ้นี่น่าจะเป็นโอกาสทองในการตีเสมอมากที่สุดครับแล้วสุดท้ายไม่ทันครับ
โอ้
กลายเป็นว่าวิสุทธรังสีครับก็พลิกแซงเอาชนะเบญจมาราชูทิศราชบุรีไป2-1ครับ เอาครับคู่ต่อไปครับอนุราชประสิทธิ์ครับพบกับนอตเทอร์ดามนครราชสีมาครับทั้งนักเตะทั้งสองทีมครับเดินลงสู่สนามแล้วครับถ่ายบอลออกมาในพื้นที่กว้างๆครับแล้วลองยิงไกลลูกนี้โอ้โห
โอ้ โห
เอาครับขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับอนุราชประสิทธิ์ครับลูกยิงของหมายเลข16ครับพงศกรทองคำแทนครับ
เนี่ยครับมองเหลือบแล้วยิงลูกนี้เลยครับตั้งใจเลยครับบอลนี้โอ้โหเสียบคานเลยครับ
โอ้นี่เลยครึ่งสนามมาด้วยครับ
โอ้ไกลครับ เลยครึ่งสนามมาเยอะเลยนะครับ
เป็นบอลบุกของฮัสนันกระชากมาเพื่อนเติมมาตัดสินใจล็อกเข้าขวาหาจังหวะยิงไม่ได้ครับแล้วเบียดตรงนี้เหลี่ยมเป็นของนอเทอร์ดามแล้ว ไม่เหลือแล้วครับอยู่ที่ว่าผู้ตัดสินจะเป่าตอนไหนครับแล้วหยิบมาเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับอนุราชประสิทธิ์ครับเฉือนเอาชนะนอเทอร์ดามนครราชสีมาไป1-0ครับการแข่งขันในช่วงบ่ายครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาครับจะพบกับดาราสมุทรศรีราชาครับ สุพนัทตั้งป้อมแล้วลองยิงบอลพุ่งลูกนี้แล้วโอ้โห ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับดาราสมุทรครับโอ้โหมาโอกาสครึ่งหลังน้อยครับแต่มาได้ประตูสำเร็จครับจากกัปตันทีมครับ สุพนัททองชัยครับจังหวะที่จับบอลแต่งเข้าขวาแล้วยิงแล้วบอลบรรทุกลอดใต้แขนทุ่มไกลในกรอบเขตโทษ
โอ้โห
ทุ่มเข้ามาตรงนี้โมงสกัดไว้ได้บอลยังไม่หนีไปไหนครับแล้วบอลมันสุดท้ายเข้าทางของดาราสมุทรเตะทิ้งและผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับดาราสมุทรศรีราชาครับเฉือนเอาชนะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาไป1-0ครับ คู่ต่อไปครับด่านเกวียนวิทยาครับพบกับ ตราตการคุณครับ
ข้างในกันหมดเลยพี่เอก
ใครจะ วิ่งแล้วได้โมงโอ้โหเรียบร้อยขึ้นนำ1-0เลยครับมา
ครับโอ้โหได้ง่ายครับจังหวะนี้ครับเปิดมาเนี่ยไม่มีใครขึ้นเลยครับครับ
โอ้แล้วปั๊มกันในกรอบเขตโทษยังทะลักทะลวงเข้ามาได้แม่เอ้า
เอาแล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับชี้จังหวะนี้ครับ
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับทางด้านของนพณัฐครับ นพณัฐดีรำครับเอาตัดได้บอลแล้ว ยังไงดีครับยิงเลยครับลูกนี้เอาแล้วเป็นประตูครับโอ้โหสวยสดงดงามครับลูกนี้ครับ ทางด้านของปรวิทย์ทองนาคนะครับเบอร์14ครับ
เวลาก็เหลือน้อยแล้วนะครับทางด้านตราตการคุณต้องทำอะไรก็ต้องรีบเอาแล้วเก็บได้ไหมเอาแล้วมีจังหวะยิงคนเดิมคนเดิมด้วยครับหมายเลข14ครับเอาแล้วครับ โอ้โหเอาจน้ได้ครับ
โอ เอา
กรกิจเปิดเข้ามาเนี่ยครับเห็นไหมครับโอ้โห
เอา คือมันเข้าไปเลยครับไม่โดนใครครับแต่ว่าเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับเพื่อการ confirm ครับแต่ตอนนี้ครับเป็นกรกิจแล้วครับที่เปิดเข้าไปครับ
เปิดจากลูกเตะมุมมาครับเพื่อนเติมขึ้นมาแล้วครับ4คน แล้วหมายเลข6ได้มงอีกแล้วครับเอาจนได้ครับโอ้โห
เนี่ยฮะ ผมถึงบอกว่าวรันยูครับได้มงอยู่ตลอดเวลาครับพี่เอกครับใช่ไหม
นั่นนะสิครับ คือเป้าหมายอยู่ที่เขาคนเดียวเลยนะครับเวลาลูกเตะมุมเนี่ยแล้วเขาได้มงตลอดเลยครับ
ครับ ครับ เอาครับ
เป้าหมายนี่อยู่ที่หมายเลข14นะครับดูนะครับลูกนี้สูงสูงมาเหมือนกัน ได้มงแล้วย้อยกลับมาลูกนี้กลับมาทันไหมอ๋อทันครับโอ้โหแล้วเป่าหมดเวลาเลยครับผู้ตัดสิน
เอาแล้ว โอ้แล้ว
โอ
โอ้ย
้ ย
โอ้โหครับคานครับโอ้โห ครับเข้าจบเลยครับ เรียบร้อยครับเอาละครับเป็นอันว่าทางด้านด่านเกวียนวิทยาครับ เอาชนะจุดโทษไปได้3-2ครับ เป็นพานทองครับพบกับเทศบาลเมืองทุ่งสงครับ
ครับ
เอาละครับทุ่งสงยังได้บุกอยู่แล้วเปิดเข้าไปอีกที เพื่อจะได้เอาแล้วดิลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โห
เอา
ความพยายามได้แล้วครับเป็นทุ่งสงครับ
เนี่ยครับโชคทวีน่าจะโดนบอลคนสุดท้ายนะครับกัปตันทีมนะครับโชคทวีคงแก้วเดี๋ยวชมภาพช้าครับ
ดูครับจังหวะดีดไข่ครับพี่เอกครับนี่ครับ
เนี่ยจังหวะสุดท้ายเป็นโชคทวีนี่แหละครับ
นี่ครับ ก็เป็นทุ่งสงครับเก็บบอลได้มาทางขวาให้กับทางด้านกิตตานนท์ ครับ
เอาเข้าเฉยเลยครับ
เอาเข้าครับ ให้มาโอ้โหตอนแรกมองเหมือนจะออกแล้วครับเป็น นี่เลยครับ
โอ้โหเหมือนกับไม่มีอะไรเลยนะครับบอลลูกนี้เนี่ยเหมื
ครับ นี่ครับ
อนจะไม่เข้าด้วยนะครับ โอ้ยิงกลายเป็นดีเลยครับลูกนี้สวยเลยครับ
ครับ
ดูมุมนี้จะเห็นชัดครับ
โชคทวีแล้วครับนี่ครับโชคทวีคงแก้วครับ ล็อกเข้ามา ไปถึงเส้นหลังแล้วหักกลับเข้ามาลูกนี้จะยิงแม่ยังไม่ได้ครับ ข้างในพานทองอยู่เต็มครับแล้วครับได้บอลลูกนี้เขี่ยไปนิ่มๆเลยครับเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของกลินครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาเลยครับ
แล้ว ครับก็ เป็นอันว่ากีฬาเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับเอาชนะพานทองไป3-0แล้วครับก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยครับกับกีฬาเทศบาลเมืองทุ่งสงครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพานทองครับปีหน้าส่งมาแข่งขันกันใหม่นะครับ